สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตาต้าชาแนลนะครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังก็อยู่กับอีแม่คือเก่า <laughs> ก็อยู่ที่บ้านสวนคือเก่า
แล้วแม่กินได้ไหม
มื้อนี้บางค่ำนี่พาเจเราไป เจแพรรี่เราไปเก็บไข่ ไข่ไก่บ่บ่ยังบ่ทันอีพอซ้ำ
แซ่บกันนะ บักมาก
อีพอเราไปเก็บจนเบิดล่ะก็เลย
อืมอยู่กับฉัน
ได้บักม่วงมา ไปเก็บบักม่วงมา ได้บักม่วงมาให้คุณแม่เลากิน เอาก็จะสวย
เอาไทยหกสวัสดีค่ะ
อ้อ
สวัสดี FC
สวัสดี
สวัสดีค่
นะคะ
ค่ะ
ะ
อ๋อได้หยังกินเนี่ย
โอ้ย อันนี้แซ่บๆเด้ของหวานจ้าของหวาน
อร่อยยังนะ
เหนียวมาก เฮ้ย เอามาห้องค่ะอย่างเฮียบ่ลูก
อืมก็จะอยู่อะ ก็จะแซ่บเนาะแซ่บไปแล้วมันมันบ่สมแรงเนาะ
ต้นได้เนาะ
แก้วขมิ้น
มา
บอกเอาไปดีดอกมันต้นหน่อยมันกอง
ต้น
พี่นายยังไงมันเป็น
อืมอืมต้นนั้นเรื่องไงเหรออะไรอย่างเรื่องไง
มีต้นเดียวแล้วหันเป็นหน่วยต้นอื่นบ่ทันเป็น
เมื่อวานอยากกินหยังก่อน
มันจะกินบักลิ้นจี่
อ๋อ
มื้อนี้เพิ่นให้กินบักม่วง
ใครจะมาให้กิน
หน่อยกันพอได้กินกับให้
แอว
เห็นคลิปอยู่บ่อันตอนอยู่โรงพยาบาลน่ะนะเห็นคลิปอยู่บ่
แล้ว
อืมแอวให้
อืมเคลียร์ไปเคลียร์มาใครไปเคลียร์
เอาเอา
ผู้บ่าวก็นั่งนี่ตะลิโตนเท่าสิอย่างหัวแกว่ากล้าหัวที่โตน่ะนะ
เอาก็สิแกล้งให้ได้
เคลียร์ไปแม่กี้เฮงไหนก็เคลียร์ไปเคลียร์มาเฮงไหนก็
อย่ามาแก่งเด้อ
แล้วก็น้องมากกี้คนสวย
สวัสดีค่ะหรือยังสวัสดีช่องพี่ตาตาหรือยังคะ
แก่งคนป่วยบาปเด้อ
สวัสดีค่ะ
กินค่ะกินหวานผลเนาะ
แก้วขมิ้นนะพี่น้อง
ยั่วขนาด
ย่างย่างอ่ะ
กรอบดีงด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 ง
แก้วขมิ้น เขียวเสวยฝ่าลั่น น้ำดอกไม้ สามฤดู ก็บักม่วงเขียวใหญ่
เอาเครื่องมันจะลงหมองเลย
อืมอิหยังคือบักม่วงเขียวใหญ่
หน่วยใหญ่ๆอยู่ข้างเฮียนเด้อพี่ซ้ำพี่ละ
อืม
มันคือว่ามีเขียงไม้บอกอยู่นี่ขึ้นก่อน
เอาลงมันคนละอัน
เออก็ว่าอยู่
เออของตาก็บ่มีเด้
คน
โอ้ของตามีแต่ว่าของเราน่ะบ่มี
คนไหนมันลงหมองนี้รถแวะเครื่องไม้บัว
เออ แม่นมันสิมีเครื่องหมายบวกข้างกลาง
ใส่เขาไปใส่แบบนี้โอ้ไปลงหมองหัน
อืม ไปอาบเอาบนหั้น
เพราะว่าเป็นเครื่องไม้บวกอยู่นี่เนาะออกเถอะครับ
บ่เมื่อกับบ่เมื่อตัวคันว่าบ่เมื่อก็เคารพการตัดสิน
อืม
แบ่งกัน
เอามื้อนี้ได้ข่าวว่า อั่น เก็บเสื้อผ้าไปให้ป๊าป๊าบ่
เก็บเสื้อผ้าไปส่งผัว
ไม่ได้ลูก
วันนี้นี่จ้ะ
อ๋อคือสิว่าแนวนั้น
แม่จะได้ไหมล่ะ
เอ้ย พอจะคว้างหน้าด้ามู
โอ้ยล่ะ
เอ้าอย่าวางสั่นที่ละลูกป้าป๋าเครียดบ่ป้าป๋าเนี่ย
อืม
ป้าป๋าให้อยู่บ่
อืม
บ่ให้ขี่รถไถเมียที่เครียด
อืม
ว้ายก็สิฮอดบ้านนะ
อืมคิดแป๊บเดียวก็หมดละ
อืมกินกินแล้วเร็วค่ะ
อืมอืม
ไอแพรรี่ ไอวินเป็นกระเทยอยู่อะ
อืม
พี่ตาตาเด้
ไอวินเป็นผู้ชายหรือกระเทย
นะ
ไอวินเป็นผู้ชายหรือกระเทย
เป็นกระเทย
ไอตาตาเดบัน
ไอ้ตาตาตาเด้
เป็นผู้ชาย
เอา
เออ
ไอ้ตาตารอหรือสวยฮะ
ก็
รอเอาก็บอกพี่ตาตาที่ล่ะเศร้าเปลี่ยนซะเป็นผู้ชายวางสิบอกที่ล่ะ
อืม
รอแล้วเป็นผู้ชายซ่านตัว
อืม
มาไอตาตาแมนบัว
เอ
อืม
เนอะ
อ เออได้ยังวันนี้เอา
จนว่าเขาบ่ได้มักดอก
เอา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 โอ้ยหวังอยู่แล้วหวานไม่หวังอยู่แล้วแบบนี้ไม่ได้นะลูกเป็นแบบนี้ไม่ได้นะคะ
หนู
เออว่าว่าไงตาตาสมบอกว่าอืม
หนูก็ใจพี่บักคักแล้ว
ไออันไอตาตารอคือพี่นนท์อยู่บ่พี่นนท์ในติ๊กต็อกกันนะรอซ้ำอยู่บ่ซ้ำบ่
ไอ้ตาตานี่แหละแห้งเจ้าแม่กระเทย
เอา
บ่แม่น
เอาก็สิว่าแนวนั้นแหม
นั่งดีนั่งดีเจ้าทำแล้ว
โอ้บ่
เอากิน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 เออ
เอาหัวจะจุ่มไหมลูกหัวจะจุ่มนั่งดีๆค่ะ
บ่อือแต่น่ากินพี่น้องบ่อ้วนได้จั่งใด
ไม่ได้กินมาเลย
ตาตากับแพทย์ดีพี่นาก็สิบ่ผ่านดอก
เอา
ขาดหุ่นบ่
คัดหุ่นอ้วนขึ้นเด้อ
เออ น้ำหนักค่อยขึ้นเด้อน้ำหนักขึ้นบักหลาย
แพรรี่มากินของหวาน
มาถ่ายงานอยู่น้ำเดี๋ยวนี้แฮงอันป้าป่าบ่อยู่แฮงมานอนเป็นหมู่แฮงอันมีแต่กินอยู่นี่
อืมหาพา
เมื่อวานก็กิน
มาหาแต่แนวกิน
จ้ะ
ว่านี่ก็
ปิ้งย่างสู้ตายเมื่อวาน
ยำกุ้งใหญ่
กินแล้วผู้ลางคนก็ไปแหก
เออ
ห้างออกจะเบิดบ่ได้กินข้าวไง
อืม
มันเป็นจั่งซี้ประจำเถาะ
ตั้งแนวนั้นตั้งแนวนั้นเอ้ยก็เป็นคือกันเด้
เอาไปยังก็ปูผาง
มันก็ผ่านร่องโตเบีย
เอามา เออโต๊ะจะ
โอ้
ว้า
เปื้อน
จะอยู่
อาหารไปหาตัวด้วย
เอาเสร็จแล้วป่วยพะโต๊ะมันจะเปื้อนเนาะเออ
เราจะกินว่าหัวเป็นค่ะโตมันกับเปื่อนอยู่มันเนี่ยของหวานหรือมันกับเปื่อนเห็นบ่
อ๋อมันต้องมีผ้ารองโต๊ะ
แม่ ปูอะไร
เออ
อืม
กันนะ
จะกินว่าหัวเห็นอย่าง
อี
หัวคักหัวแน่เก็บความลับบ่ได้ดอกคันหัวคักปานนั้น
เอาตัวคนมาเป็นได้ยังไงมาถาม
โอ้เออ
ตัวคนมาเปลี่ยน
บ้าเลย
อิ่มละ
อ้าวอิ่มละ
เราก็จะกินค่ะ
ตัวแล้วล่าสุด
ตัวกันแล้วว่าติ
มันมีมาอยู่ด้วยกัน
เอ้ยนี่หาได้
นู่นเหรอ
ไอ้นี่หาได้
ไปเบังเจแล้วขนาดเจแล้วคือนอนแค่แค่
ส่งส่งไปแต่เมื่อยแท้เจ๊ก็สินอนดีแท้
ไปทำงานเบิดมือ
ฮัลโหลฮัลโหลเอาไปทางงานเบิดมื้อบ่
เดี๋ยวบอกน้อยพอแล้ว
ตากแดดตากหยังเนาะเอ้าหน้ามาขาวแท้เบิ่งซูมเบิ่งดิเอาหน้าแบบขาวอีหลีเด้ใช้อะไรคะ
น้อยพอ
ปลอม
เอา นี่ผู้สนับสนุนไหมใช้อะไรคะ
ใช้ครีมส่วนตัวค่ะ
เอาบ่
บอกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นขัดแย้งกับทางธุรกิจของเพื่อน
เอาบ่ เอาบ่เอาเอามานอนเฮียงกันดีแท้
ที่มีอย่างใส่แล้วผู้บานได้หลานน่ะมีอยู่ว่ะแพทย์ดี
ไว้กินมีเกี่ยวกับตัว
โอ้
ถามตาตาดูด่ะ
เออ มีว่ะ
บ่มีแหล้วเนาะบ่มีเด้อผู้บ่าว
เอาแล้วดาใส่อีหยังขึ้นหนาขาวแต่หนานั่งขาวขาว
นั่งขนาดผิวหนานั่งก็ดี
เออ
บ่
แต่ละ
พี่น่ะแล้วดีอยู่แล้ว
แม่นมากมือนั่นหนาขาวหนาเกลี้ยง
คันผิวหนังสิหนาเหียงสิผู้ใดสิไปรีวิวครีม
แรงอยู่นะลาตากแดดแม่ลาตากแดดเออ
โอ้ โอ้โอ้เออ แม่ว่าสิว่าผิวหนาแบบมีสิวจังซี่ผู้ใดสิไปรีวิวครีมแม่ว่าสิว่าจั่งซี้
เอาบ่
ก็รีวิวต่อนั่นแหละก่อนใช้แบบเนี้ยดีฟอแบบเนี้ย
แม่ว่า โอ้เออ
ลา
before after บ่
ลาใช้งานตากแดดหลายมันก็เลยเออ
นี่เหรอ อีบุญบ่
เจวุฒิคนสวย
มืออื่นมีคลิปถึงยันลงน้ำเด้อ
เอาจาลังเฮียนสาใหม่บ่
จ้าพุ่น
โอนสาวบุญคนก็ไก่คนที่เลือกไปทายกับโอนอ่ะ มันบ่เลิก
ใส่บ่เลิก
บ่
เลือกที่โลกนี่บ่เลือกเอาติ
บ่ละ
น้อง
ว่าเป็น
เนาะ
ปลาดุก
สี่เมตรห้าเมตรพุ่นบ่นี่
ห่วยโดดลงไปติ
ลงไปหา ลงไปหาปลาดุกกับสัวหัวแล้วเนาะ
อ๋อ เอาก็เน้นสวบหัว
ห่วยไม่เย้าเด้อ
อ๋อมันเป็นว่าอย่างมันมีผมอยู่ร้านนี่ไงมันก็จะมาสวบสวบ
คือว่าเป็นนอนบ่
โอ้โห
อ๋อคือระวัง
อย่าอย่าอย่ามาแกล้งอย่ามาแกล้ง
มึงหาบอกอย่างโอ๊ย
อย่ามาแกล้งอย่ามาแกล้งล่ะ
น้องรอกระดอก กระเทยเถ่า
สารเวอ ยังบ่ทันเฒ่า
อยากเป็นกระเทยค่ะผู้บอกไงนี่อยากเป็นกระเทย
เอ้าคือสิว่าอีหยัง
มาถามแม่เพิ่นสิเอาค่าดอกจักบาทว่าซั่นผู้บ่าวสิมาขอเพิ่นว่าโอ
โอ
โอ้
้
้ย
กูเมื่อยเลยเนาะ
สวยยอมต้องยอม
ยายตอบว่ายายเตี่ยมาเบิ่งเบิ่งมันมาถามป่าว่าซั่นสิเอาค่าดอกจักบาทผู้บ่าวสิมาขอเพิ่นว่าโอ
โอ้้
เมื่อยเลยเนาะ
คือสิได้หลัวเร็วแท้ส่ำนั้นมีแล้วบ่แม่ผู้บ่าวเจ้า
หืม
ส่ำอัน
โอ้ย สมัยตะกี้บ่ฮั่นเดนหูจักเล่นบาวมักบาวได้สั่นยังอยากอายคนอยู่บ่ฮั่นกล้าเป็นกระเทย
อื ม เอ้า
รูปอันนั้นอยู่ใส่นอนแล้วมือหลังจะไม่เบิ่งอันใช้ปุ่มซูมนะแม่แล้วก็หัวหล่นๆแล้วก็นันเคียนหัวแม่คือกระปุกลงกับแม่เสียงอีสานนะ <laughs> เดี๋ยวแม่จะหาไม่เบิ่งมือน่ะ
อืม
เป็นทหารด้วยล่ะ
แม่นบ่
รอเพื่ออย่างตัวเตะหน่อย
อ๋ออายแล้วเหรอ
ดำ
คือสิว่ารอ
ดำดงดงขาวขาว
เว้าหยังก็ให้เกียรตินมแน่รอพะว่า
ได้แต่น้อยได้แต่น้อย
อ๋อ ก็หมายถึงแต่กี้แหม
เออทำไมตะกี้เนี่ย
อืม
อืมตีเอาเลยนะคะ
หลายให้แต่
ปฏิมือกล่องกันเด้อ
ให้แต่ว่าผู้ใหญ่
เอา
โอ้บ่ให้อันให้แต่ว่ากำปั้นอ้อ <laughs> ให้แต่ว่ากำปั้นใหญ่น่ะนะแหม
ขอโทษนะจ่าขอมือแน่
เอา
มันมือหรือใบตาล
โอ้ยมันอยู่บอกว่าอาจจะไม่เหรียญใจอยู่บ่แม่นแม่ว่าอันคันล่ายังสินะมันจะหายากไงพวกนี้
บ่แมนบักไร
อ๋อเบิ่งเอาเด้อ
ทำไมแหวนใจยังสิเป็นใบตาลบ่
เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ
เป็นบ้าบอกไปทั่ว
ขอบคุณน้องตาต้านะคะ ที่ไปหามะม่วงมาให้กินนะคะ แก่เปรี้ยวพี่น้อง
เอา
เฮ้ยอยากได้บักไล
ไปเก็บไข่ได้บักม่วงนี่
ไปเก็บ
ไปเก็บไข่ได้บักม่วงซุปบีบ่าไปหาเก็บไข่ได้บักม่วง
ไป
ค้อนคูต้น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 ไปได้
จะไปมาถึงยามค่ะก็เลยเก็บแล้วแล้ว
ค้อนคูตั้งใจไปสิเก็บไข่ได้บกม่วงมาซ้ำ
แสบนะคะ ก็ขอบคุณน้องตาต้านะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
FC ว่าอยากอยากฟัง Q&A ตาตาอยู่เด้เมื่อนาสิได้ให้คลิป Q&A อยู่
ถามตอบบ่
ให้ฉันก็อีวินถามมาสั่นไม่มองซีอยู่นั่นแล้ว
ชัดใส่ขวตายรถอีตาบัดนี้ หัวฟูงลึงรถ
เอามาทำก็
คำถามแรกก็จะว่าเป็นกระเทยตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตายแล้วอีตาวันนี้หัวฟูงลงมาสั่น
โอ้ย
นั่นนั่นอะดีอะ
บ่แม่น
อะ อ๋อ
แม่บ่ได้ว่าหยัง
อ๋อบ่ได้ว่าหยัง
แม่น้องอย่าตอบคำถามบ่ถูก
อ๋อเขาถามหลายคนเนาะอ๋ออ๋ออ๋อ
เออคำถามหลายคน ตอบบ่ถูกเด้
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิป Q&A ให้เบิ่ง
ฟอร์มล่ะ ฟอร์มอะไรย่อฟอร์ม
เอ้ยเด้อ
เวลาเขาถามว่า เป็นแบบนี้ตั้งแต่อายุเท่าใดจะตอบได้บ่
เอาก็ได้อยู่กับพุ่นล่ะมัธยมพุ่นล่ะ
จับสลากได้
อู้ ยแต่มัธยมพุ่นน่ะ
อ๋อแต่
ก็ก็หุ่นจังซี่ล่ะติตะกี้
แต่ว่าชีวิตน้องตาตาเป็นตาลิโตนเด้พ่อกับแม่ใหญ่ข้างกัน
อืม
อื
อืม
ม
เข้าไปถึงในทางอาญา
โอ๊ย
โอ้บอแมนบอกแต่ลิโตนโพดนอนแล้วเนาะ
ว่าแม่นล่ะเนาะเอออันนั้นตะลิโตนโพด
อันนั้นก็รีบตนโพด
เข้าถึงไปกองเฟี้ยงซื้อๆว่าเป็นทางอาญา
อ๋อกองเฟี้ยงน่ะเขาลากไปเซิงแล้วนะ
โอ๊ย
เอ้า
อื
เหี้ยสกปรกสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำ
ม
สกปรกอีหลี
นี้แหละค่ะ
มีอะไรยัง
เดี๋ยวสิเฮ็ด Q&A ให้เบิ่ง
คลิปหน้า Q&A น้องตาต้าถามตอบระหว่างแพรรี่และก็นิลุยนะคะ
คำถามอืม
เอานี่ไปเมียกันเด้อ
ตาเบิ่งโลด
โอ้ยสีสีกย่องคักๆเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย